ไกลเกินไป
แม่จะเอาไปลง YouTube
แม่ต้องหมุนซ้ายขวาด้วย เออ ให้ดูรอบบริเวณ อย่างเงี้ยใคร10 วินาทีเขาดูวิแรกเขาก็จบแล้วมุมเดียว
ก็ดี เรียน600ขั้นเนี่ยเราจะบุกไปก็แพ้โทรศัพท์ค่าคืน เจขึ้นถ้าจะไปสุดต้อง600อ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเหมือนกัน
นกยูงตัวเป็นๆนะคะ อันนี้นกยูงตัวเป็นๆค่ะ
เอเวียน เอเวียนรับอะไร ดูถ่ายกัน ถ่ายวิดีโอ
ยายถ่ายวิดีโออยู่ อันนี้คือนกยูงตัวเป็นๆนะคะ นกยูงตัวเป็นๆเลยค่ะ นกยูงตัวเป็นๆเลยนะคะ เชื่องมากเลยค่ะ ถ่ายใกล้ๆก็ไม่หนี
โอ้ เรียนมาถ่าย
เดินมาหาคนด้วยนะคะ เชื่องมากเลย
นี่ อยากเห็นตอนมันที่มันกางปีกอะ เฮ้ย เห็นไหม นกยูงหายไปไหนอะ ไอเวียน